แล้ววันนี้ทางโรงแรมนะคะ แอดมินใน ไลน์กลุ่ม แจ้งให้ทราบว่าเจ้าหน้าที่ เอส คิว ฝ่ายทหารนะคะ เขาแจ้งเข้ามาเกี่ยวกับการกรอกแบบฟอร์ม ว่าจะ กลับบ้านกลับภูมิลำเนาหรือ ที่ที่จะเดินทางไปอะค่ะ เราจะต้องเข้าไปในกรอกในแบบฟอร์มของ Google Form ทางแอดมินเขาส่งในลิงก์มาในไลน์กลุ่มให้นะคะ เพื่อจะแจ้งว่า เมื่อพ้นเมื่อพ้นการกักกันโรคที่นี่นะคะ วันที่ สิบสาม เรามีทางเลือก สาม ทางว่าจะ กลับออกไปจากโรงแรมนี้ยังไง หนึ่ง คือ ให้ทางรัฐ ส่งถึงตัวจังหวัดที่เราจะไปนะคะ จะมีจังหวัดยกเว้นอยู่ เป็นจังหวัดที่ใกล้ๆกับกรุงเทพอะค่ะ รอบๆอยู่ หก จังหวัด ยังจำไม่ได้ว่าจังหวัดอะไรบ้าง เดี๋ยวจะบอกอีกทีนะคะ แล้วก็ สอง คือกลับเอง ออกจากโรงแรมอาจจะนั่งแท็กซี่ไปต่อสนามบินหรือบขส.หรือขนส่งแบบไหนก็ตามหรือเหมารถไปนะคะ อันนี้คือกลับเอง แล้วก็แบบที่สามคือติดต่อให้ญาติมารับถึงที่โรงโรงแรมนี่นะคะ ซึ่ง ทุกคนจะต้องกรอกข้อมูลให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารโดยตรง แล้วเราก็สามารถเช็คเอาท์ได้ในวันที่ สิบสาม ตุลาเวลาตั้งแต่ หกโมงเช้าถึง สิบโมงครึ่งนะคะ หนึ่งยังไม่รู้ว่า หนึ่งจะ กลับยังไงดี เพราะ ยังไงก็ต้องรอฟังผล ตรวจโควิดออกมาก่อนนะคะ ถ้าไม่พบเชื้อก็ เริ่มจองตั๋วกันได้เลย แต่หนึ่งคิดว่าอาจจะให้ รถของทางราชการไปส่ง เพราะ กระเป๋าหนึ่งก็ มันน่าจะเกินน้ำหนักเกินไปเยอะอยู่เหมือนกัน ก็น่าจะสะดวกดี แล้วก็ไม่อยากจะ ระหว่างเดินทางไปพบผู้คน เพราะว่าโอกาสการมีเชื้อค่ะ ก็ยังมีสามารถมีได้อยู่ ถ้า ถ้าเรามีเชื้อแต่มันไม่แสดงอาการตรวจไม่พบอย่างเงี้ยค่ะ หนึ่งก็อยากให้ทุกคนสบายใจในระหว่างทางที่เดินทางกลับก็คือจะพบคนให้น้อยที่สุด ติดต่อคนให้น้อยที่สุด แล้วก็จะกลับไปกักตัวอยู่ที่เชียงใหม่ต่อนะคะ เพื่อความสบายใจของเพื่อนญาติคนรอบข้างนะคะ ก็จะได้ สบายใจทั้งเราเองแล้วก็ญาติญาติพี่น้องเพื่อนเราด้วย ก็อาจจะให้ทางฝ่ายทหารนะคะ เอส คิว ฝ่ายทหารไปส่งที่ตัวจังหวัด อ่า อ่า น่าจะส่งที่ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ ยังไงหนึ่งต้องคุยกับฝ่ายทหารอีกที ยังไงจะมา มาแจ้งให้ทราบอีกทีนะคะ ว่าหนึ่งตัดสินใจกลับเชียงใหม่ยังไง แล้วเอาไว้ติดต่อ อ่า แล้วมาฟัง แล้วมาติดตามกันอีกในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะที่ติดตาม